ทะเลนะครับก็ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งที่อยู่ของสัตว์ลึกลับหลายตัวเลยนะ ซึ่งบางตัวนี้ถ้าเจอจริงๆ ก็อาจจะทำให้เราช็อกตายก่อนที่จะโดนมันเล่นงานได้เสียอีก และถ้าเพื่อนๆเป็นโรคกลัวฉลามกันนะครับ ก็เตรียมขนลุกกันได้เลย เพราะว่าสัตว์ประหลาดที่รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary จะเอามาเล่ากันในวันนี้เนี่ย เรียกได้ว่าเป็นโคตรพ่อของฉลามทั้งปวงเลย และเพื่อนๆจะต้องไม่เชื่อแน่ว่าเมนูสุดโปรดของพวกมันคืออะไร ชื่อของเจ้าฉลามตัวนี้นะครับก็คือเมกาโลดอน เป็นฉลามที่มีขนาดใหญ่แบบว่าถ้าหากมนุษย์เรานะครับถูกมันกินเข้าไปเนี่ยเราก็จะเป็นเพียงแค่แบบไม้จิ้มฟัน หรือว่าอะไรที่ใช้แยงๆขี้ฟันมันเท่านั้นเอง ชื่อเต็มๆของเจ้าฉลามตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Otodus Megalodon ส่วนชื่อเล่นมันที่ฝรั่งเขาเรียกกันเนี่ยก็จะเรียกว่าเมกฮะแหมช่างเป็นชื่อที่ดูมุ้งมิงใช่ไหมครับ แต่ถึงแม้ว่ามันจะชื่อว่าอะไรก็ตามนะครับ เจ้าอสูรนักฆ่าตัวนี้เนี่ยก็เคยได้ขึ้นแท่นฉลามพันธุ์นักฆ่าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเลยทีเดียว ซึ่งมันเคยมีอายุอยู่เมื่อประมาณ 2-3 ล้านปีที่แล้วนะครับ ตอนที่พี่แกอยู่เนี่ยอาณาจักรของพี่แกนะครับก็เรียกได้ว่าครอบคลุมไปทั่ว 7 ย่านน้ำเลยทีเดียว โดยเขามีการคาดการณ์กันนะครับว่าเจ้าเมกาโลดอนเนี่ยมันมีความยาวมากกว่าฉลามวาฬ ซึ่งเป็นฉลามที่มีขนาดยาวที่สุดที่ยังมีชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์ปัจจุบันนะครับ ความยาวของเจ้าเมกาโลดอนนะครับมันจะมีได้ตั้งแต่ 13-16 เมตรกันเลยทีเดียว คือถ้าจะเห็นภาพเนี่ยก็คือเราเอาฉลามขาวซึ่งเป็นฉลามโหดๆในยุคนี้ฮะมาวางเรียงต่อกัน 4 ตัว ส่วนน้ำหนักของตัวมันนะครับก็จะปาเข้าไปถึง 11,000 กิโลกรัมเลย คือน้ำหนักเท่ากับช้างของบ้านเราตัวเต็มๆวัยประมาณ 25 ตัวฮะ แต่ถึงแม้ว่ามันจะเคยเป็นฉลามที่ครองตำแหน่งฉลามที่ใหญ่ที่สุดใต้ท้องทะเลนะครับทว่าซากฟอสซิลของมันเนี่ยกลับเป็นสิ่งที่หายากมาก สาเหตุนะครับก็เพราะว่ากระดูกส่วนใหญ่ของเจ้าฉลามเนี่ยมันจะไม่ใช่กระดูกแข็งนะแต่จะเป็นกระดูกอ่อน ก็เลยทำให้เวลาที่พวกมันตายไปเนี่ยกระดูกเหล่านั้นนะครับก็จะโดนย่อยสลายไปแทนที่จะมากลายร่างเป็นฟอสซิล ซึ่งบรรดาทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยจะมีสิ่งเดียวในร่างกายของมันที่ยังหลงเหลืออยู่ก็คือฟันของพวกมันครับที่จะสามารถพบเจอได้ทั่วโลกเลย ยกเว้นบริเวณเอเชียและแอนตาร์กติกานะครับซึ่งเหตุผลจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวแอดจะมาอธิบายให้ฟังในตอนท้ายนะครับด้วยความที่ว่าสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ของเจ้าสัตว์ชนิดนี้นะครับมันจะเป็นเพียงแค่ฟัน ก็เลยทำให้ไม่มีใครเนี่ยสามารถคาดการณ์หน้าตาที่แท้จริงของเจ้าฉลามตัวนี้ได้ครับ เพราะว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันนะครับมันเกิดขึ้นมาจากการมโนของนักวิทยาศาสตร์ในการตีความจากฟอสซิลแค่ปากเท่านั้นเอง ดังนั้นนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันอาจจะไม่ใช่ตัวฉลาม หรือว่ามันอาจจะมีหน้าตาที่แปลกๆเป็นไดโนเสาร์อะไรอย่างอื่นไป ซึ่งการมโนเรื่องราวจากฟอสซิลแบบนี้นะครับมันก็ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นในยุคของเรานะ ในสมัยก่อนโบราณแล้วเนี่ยเขาก็มีทำกันหลายชนชาติเลยทีเดียว ที่ตลกก็คือเขากลับไม่คิดว่ามันเป็นส่วนกระดูกชิ้นส่วนของสัตว์ซะด้วยฮะ โดยคนโรมันโบราณนะครับต่างคิดว่าไอเศษซากฟันเหล่านี้เนี่ยมันคือหินอุกกาบาตที่ได้ตกลงมายังโลกตอนที่มีจันทรุปราคานะครับ ก่อนที่ต่อมานะครับคนยุคกลางเนี่ยเขาจะมีความเชื่อเรื่องมังกรอะไรพวกนี้ แล้วก็คิดไปว่ามันคืออวัยวะส่วนหนึ่งในปากของมังกรฮะที่ได้กลายเป็นหิน แต่ไม่ใช่ฟันนะเขาคิดว่ามันคือลิ้นฮะ โดยชื่อเรียกเจ้าซากฟอสซิลนี้สมัยก่อนเนี่ยเขาจะเรียกว่า Glossopetra ที่แปลตรงๆว่าลิ้นหินนั่นเองครับ และเขาเนี่ยก็เชื่อกันว่ามันเป็นลิ้นหินมาจนกระทั่งถึงปี 1666 ครับ ที่ได้มีนักธรณีวิทยาชาวเดนมาร์กคนหนึ่งเนี่ยได้ลองผ่าซากลิ้นหินนี้ดู แล้วเขาก็เกิดสะกิดใจว่า เอ๊ะ ไอ้เจ้าลิ้นมังกรนี้เนี่ยมันมีลักษณะเหมือนกับฟันปลาฉลามตัวที่มีอยู่ในยุคปัจจุบันเลยนี่หว่า ดังนั้นครับผู้คนทั่วโลกก็เลยถึงบางอ้อเป็นครั้งแรกว่ามันคือฟันของปลาฉลามครับ นั่นเองก็เลยทำให้เจ้าสิ่งมีชีวิตนี้นะฮะได้ชื่ออย่างเป็นทางการว่าเมกาโลดอน ซึ่งก็เป็นภาษากรีกที่มีความหมายว่าฟันใหญ่นั่นเองนะฮะ ส่วนสถานที่ที่ขึ้นชื่อว่าฟันของเมกาโลดอนเนี่ยไปตกอยู่เยอะแยะเป็นไอเทมให้เก็บนะครับ มันก็จะเป็นบริเวณชายหาดแถวๆแคลิฟอร์เนียอเมริกาครับ ซึ่งถึงแม้ว่าฟันพวกนี้จะถูกฝังมาเป็นกว่าล้านล้านปีแล้วนะครับ แต่ถ้าว่าความคมของฟันมันเนี่ยก็ยังแหลมคมราวกับใบมีดอยู่เลย แล้วขนาดของฟันแต่ละซีกนี่ก็ประมาณ 1 ฝ่ามือของเราเลยฮะ ก็คือยาวประมาณ 15-16 เซน แต่นี่ก็ยังเทียบไม่เท่ากับฟันชิ้นใหญ่ที่สุดที่พวกเขาได้เจอมานะครับ ก็คือปาไปเกือบ 19 เซนเลยทีเดียว ไม่ต้องนึกเลยว่าเวลามันขบเนื้อเราเนี่ยมันจะมีสภาพเป็นยังไง มันคงจะเหมือนกับแบบมีดคอมแบทที่แบบจกเข้าแขนในจ้วงเดียวอะฮะ และแน่นอนครับด้วยความที่มันเป็นของโบราณล้านปีบวกกับความที่มันเป็นของหายากแบบนี้นะครับ ก็เลยทำให้ราคาแต่ละซี่ของฟันมันเนี่ยปาไปได้ถึงเกือบ 50,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 1,600,000 บาทไทยกันเลยทีเดียว ฟังถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆอยากจะบอกว่าไม่ทงไม่ทำงานมาละตีตั๋วไปขุดหาฟันปลาฉลามดีกว่า ก็ต้องบอกว่าถ้าเราจะไปหาเนี่ยเราจะต้องหาฟันที่มันชิ้นขนาดใหญ่จริงๆนะ เพราะถ้าหากได้ชิ้นเล็กๆแบบ5เซน6เซนอะไรแบบเนี้ยราคาของมันก็จะพอๆกับเงินที่สามารถเอาไปซื้อข้าวแกงได้ในสัปดาห์เดียวเท่านั้นเอง ความน่าทึ่งอีกอย่างของฟันปลาฉลามชนิดนี้นะครับคือมันจะมีฟันในปากมากถึง 276 ซี่ในปากมาเลยทีเดียว แล้วแต่ละซี่เนี่ยก็จะวางเรียงกันบนเหงือกมันเป็น 5 แถวซ้อนๆกันนะฮะถามว่าทำไมต้องวางเรียงกันซ้อนๆกันแบบนั้นด้วยเหรอก็เพราะว่าฉลามนะครับมันจะเป็นสัตว์ที่สามารถผลัดฟันมันได้ครับไม่เหมือนมนุษย์เราที่แบบฟันแท้หลุดแล้วก็หลุดเลย ด้วยความที่ว่ามันเป็นสัตว์นักล่าที่แบบสุดโหดนะครับมันก็เลยจำเป็นจะต้องใช้ฟันเนี่ยขบเคี้ยวกับสิ่งต่างๆมากมายไม่ว่าจะกระดูกแล้วก็กระดองของสัตว์ต่างๆใต้น้ำดังนั้นเนี่ยฟันของพวกมันนะครับก็จึงจำเป็นจะต้องมีการบิ่นบ้างหักบ้างอะไรบ้าง และเมื่อฟันซี่เก่าๆของฉลามเนี่ยทู่จนใช้ไม่ได้แล้วนะครับร่างกายของมันเนี่ยก็จะทิ้งฟันอันเก่าไปแล้วก็ผลัดฟันอันใหม่ขึ้นมาภายในระยะเวลาแค่ 48 ชั่วโมงเท่านั้นเอง ซึ่งด้วยระบบร่างกายแบบนี้นี่เองนะครับก็เลยทำให้เจ้าเมกาโลดอนเนี่ยสามารถกินอะไรก็ได้เท่าที่มันอยากกินจะขบแข็งขนาดไหนก็ได้ฟันหักไปเดี๋ยวมันก็งอกขึ้นมาใหม่ และด้วยความมีลักษณะการงอกฟันใหม่นี่เองครับหลายๆคนก็เลยเข้าใจผิดว่ามันจะต้องเป็นญาติๆกับฉลามขาวที่ยังอยู่คู่กับมนุษย์โลกเรานั่นเองแต่ถ้าว่าความคิดนี้นะครับก็ต้องถูกตีตกไปเพราะว่าในภายหลังเนี่ยเขาได้มีการค้นพบว่าเจ้าเมกาโลดอนนะครับมันเป็นฉลามยักษ์ที่มีวิวัฒนาการมาจากตัวของมันเองแล้วก็ไม่ได้เหมือนกับฉลามตัวอื่นอย่างสิ้นเชิง ซึ่งความคิดที่ว่านี้นะครับเขาก็ดูมาจากฟันปลาฉลามนี่แหละที่จะมีลักษณะแตกต่างกันกับปลาฉลามตัวอื่นคือตรงปลายฟันของเจ้าเมกาโลดอนนะครับมันจะมีความหยึกหยักเป็นพิเศษที่จะเหมาะแก่การใช้กัดแล้วก็แล่เนื้อมากกว่า ในขณะที่ฟันของฉลามขาวทั่วไปนะครับจะหยึกหยักไม่เท่า แล้วก็ลักษณะของเจ้าเหงือกเมกาโลดอนเนี่ยจะมีรูปเป็นตัว V shape ครับทำให้มันสามารถส่งแรงกัดได้มากกว่าฉลามตัวอื่นนั่นเอง ซึ่งเขามีการทดลองกันนะครับ แล้วผลก็ออกมาบอกว่าเมกาโลดอนเนี่ยมันสามารถมีแรงกัดได้ถึง 18 ตันเลยทีเดียว คือถ้าจะให้เห็นภาพเนี่ยแรงกัดนี้นะครับมันมากกว่าเจ้าไทแรนโนซอรัสไดโนเสาร์ที่ว่ากันว่ามีแรงกัดโหดสลัดนะครับมากถึง 3 เท่าเลยทีเดียว และถ้าจะไปเทียบกับฉลามขาวแล้วก็ <laughs> ฉลามขาวนี่คือดูกลายเป็นขี้ๆไปเลยฮะ เพราะฉลามขาวมีแรงกัดเพียงแค่ 1.8 ตันเท่านั้นเอง ว่ากันว่าเจ้าเมกาโลดอนนะครับมันจะสามารถขบเคี้ยวรถยนต์คันหนึ่งได้แบบสบายใจเฉิบเหมือนเวลาที่เราหักมาม่าแห้งมาเคี้ยวกันกรุบๆเลยนะฮะ My God นี่มันเครื่องมือสังหารชัดๆ และด้วยร่างกายที่ใหญ่กำยำแบบนี้นะครับก็เลยทำให้เจ้าเมกาโลดอนเนี่ยมันต้องท่องไปทั่ว 7 ย่านน้ำเลย เพื่อจะไปหาของกินไม่เพียงพอกับแคลอรี่ที่มันต้องการในแต่ละวันครับ ฟังฟังดูเนี่ยมันก็เหมือนกับจะเป็นความทุกข์บนความสุขยังไงก็ไม่รู้นะ คนปัจจุบันนะครับพยายามแทบตายเพื่อกินไม่ให้เกินแคลอรี่ แต่ไอ้เจ้านี่เนี่ยมันต้องกินแบบให้เยอะๆเพื่อให้พอแคลอรี่ เจ้าเมกาโลดอนนะครับมันก็เลยเป็นสัตว์ที่มีลักษณะกินจุบกินจิบครับคือเคี้ยวหมดทุกอย่างที่มีอยู่ในทะเลตั้งแต่ปลาโลมาแมวน้ำเต่าทะเลยันกระทั่งถึงฉลามด้วยกันเอง แต่ถ้าว่าสิ่งที่มันโปรดปรานมากที่สุดนะครับก็คือปลาวาฬฮะ ที่บอกอย่างนี้นะครับก็เพราะว่าเขามีการค้นพบซากฟอสซิลของปลาวาฬมากมายเลย ซึ่งมันก็จะมีรอยกัดแบบใหญ่มากแบบที่ว่าไม่มีสัตว์ไหนในจะกัดได้ใหญ่ขนาดนี้แล้วนอกจากเจ้าเมกาโลดอนฮะ ซึ่งวิธีในการล่าเหยื่อของมันเนี่ยก็คือจะดำน้ำลงไปลึกๆ เพื่อแบบใช้ความมืดของใต้ทะเลครับในการบดบังตัวเอง แล้วพอเหยื่อได้ว่ายผ่านมาสักพักนะครับเจ้าเมกาโลดอนเนี่ยก็จะชาร์จ speed เต็มที่พุ่งขึ้นมาจากข้างใต้น้ำครับมาชนตัวเหยื่อป้าง ซึ่งถ้าเจ้าเหยื่อเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้กระดูกหักหลังจากการถูกโหม่งไปนะครับมันก็จะต้องมีการมงการมึนอะไรกันบ้าง พอเหยื่อมึนไม่มีหนทางการป้องกันตัวแล้วเจ้าเมกาโลดอนเนี่ยมันก็จะอ้าปากแล้วก็งับเข้าที่ร่างของเหยื่อแบบจังโป๊กเลย ส่วนสาเหตุที่ว่าทำไมมันชอบกินปลาวาฬนะครับก็เพราะว่าปลาวาฬเนี่ยมันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ใต้ทะเลฮะ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะต้องมีไขมันเยอะมากที่เพียงพอกับแคลอรี่ที่เมกาโลดอนเนี่ยต้องการในแต่ละวันนะฮะแต่ถึงกระนั้นก็ตามนะครับมันก็จะมีปลาวาฬอยู่ประเภทหนึ่งที่แอดว่าเจ้าเมกาโลดอนเนี่ยไม่ค่อยอยากจะยุ่งด้วยสักเท่าไหร่ นั่นก็คือปลาวาฬโบราณลิเวียนยาธานฮะว่ากันว่าเจ้าปลาวาฬชนิดนี้นะครับเป็นปลาวาฬที่โหดไม่แพ้เมกาโลดอนเลยนะถึงแม้ว่าเจ้าปลาวาฬตัวนี้จะอัพ strength มาไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับเมกาโลดอนนะครับแต่ทว่ามันก็มีสิ่งหนึ่งที่ได้เปรียบมากกว่าเมกาโลดอนครับนั่นก็คือมันอัพ INT หรือว่าความฉลาดที่มากกว่าฉลามชนิดนี้เยอะมากเลย คือเจ้าปลาวาฬประเภทนี้เนี่ยมันจะไม่ได้ fight กันตรงๆนะแต่ว่ามันจะเป็นการต่อสู้ที่มีเทคนิคคล้ายๆกับเวลาที่ปลาวาฬเพชฌฆาตในยุคนี้ฮะใช้ต่อสู้กับฉลามขาว และนอกจากนั้นนะครับด้วยความที่มันขึ้นชื่อว่าเป็นปลาวาฬเนี่ยมันก็จะมีนิสัยชอบอยู่กันเป็นฝูง ซึ่งต่างกับเมกาโลดอนครับที่ฮีแกเนี่ยชอบการบู๊เดี่ยว ดังนั้นเรื่องนี้เองครับก็เลยเป็นปัญหาอย่างมากกับเมกาโลดอนในการโจมตีปลาวาฬชนิดนี้ แอดว่าเราคงจะเห็นภาพนะว่าเวลาเมกาโลดอนเนี่ยมันมาตัวเดียวแล้วพอเจอกับฝูงปลาพวกนี้เนี่ยมันก็คงจะต้องมีหนีหางจุกตูดกันบ้างแหละ แต่ถ้ามาเจอกันตัวต่อตัวนี่มันก็ไม่แน่นะ ดังนั้นเองนะครับเจ้าสัตว์2ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้มันก็ไม่ค่อยจะปะทะกันสักเท่าไหร่ แต่แม่เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่ามันเป็นผู้ล่าที่งาบได้ซะทุกอย่างขนาดนี้แล้วปัจจุบันมันหายไปไหนหมดล่ะ เรื่องนี้นะครับเพราะว่าคาดการไปหลากหลายสาเหตุเลย ซึ่งหนึ่งในสาเหตุที่เป็นไปได้มากที่สุดนะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงของอากาศบนโลกเราครับ ใช่แล้วสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่ได้อันตรายต่อแค่มนุษย์นะ มันยังอันตรายต่อสัตว์ที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารเสียด้วย ว่ากันว่าเจ้าฉลามเมกาโลดอนนะครับมันจะเป็นน้องฉลามที่ไม่ค่อยชอบอากาศหนาวสักเท่าไหร่ ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่สามารถพบซากฟอสซิลมันได้ในแอนตาร์กติกาเลยนะครับ ก็มันหนาวมันไปไม่ถึง แต่สาเหตุที่ไม่มีใครพบซากฟอสซิลมาในเอเชียเนี่ยแอดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ จะเป็นไปได้ไหมว่าคนจีนสมัยก่อนเคยค้นพบแล้วแบบจับไปต้มยาจีนกินกันหมดล้อเล่นล้อเล่น และด้วยความที่ว่าเจ้าฉลามชนิดนี้นะครับมันไม่ชอบความหนาวนั่นไงเขาก็เลยมีการสันนิษฐานว่าพอยุคน้ำแข็งมาถึงแล้วนะครับ เจ้าสัตว์ชนิดนี้เนี่ยก็เลยทนความเหน็บหนาวไม่ไหวครับ แล้วก็จะต้องลาโลกไปในที่สุด นอกจากนั้นก็ยังมีอีกหนึ่งข้อสันนิษฐานนะครับคือเพราะมันตัวใหญ่เกินไปเนี่ยแหละฮะจากที่เพื่อนๆได้ฟังมาตอนแรกนะครับก็น่าจะพอเดาออกนะว่าวันวันหนึ่งเนี่ยมันต้องกินเยอะขนาดไหน ดังนั้นมันก็น่าจะเกิดการแย่งชิงอาหารกันมากในใต้ท้องทะเลนะครับพออาหารไม่พออากาศเปลี่ยนแปลงอีกอาหารก็ยิ่งน้อยลงอีก ก็เลยทำให้ต่อมานะครับฉลามขาวผู้ที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกันทางญาตินะฮะมันก็ได้ขยับขยายขึ้นมากลางในทะเลด้วย และด้วยความที่ว่าเจ้าฉลาม2ชนิดนี้นะครับมันมีไดเอทที่ค่อนข้างคล้ายๆกันฮะไอ้เจ้าฉลามขาวเนี่ยต่อมามันก็เลยมาแย่งอาหารของเจ้าเมกาโลดอนครับ บวกกับความที่ว่าเจ้าฉลามขาวนะครับมันสามารถปรับตัวได้ง่ายกว่า ก็คือไม่ต้องกินเยอะมันก็อิ่มได้ฮะก็เลยทำให้ในที่สุดนะครับเจ้าเมกาโลดอนเนี่ยก็ต้องหิวไส้กิ่วแล้วก็ตายไปในที่สุด เรื่องนี้เองนะครับก็เลยสอนให้รู้ว่าปลาใหญ่เนี่ยมันก็ไม่ได้ดีเสมอไปนะถ้าใหญ่เกินไปแล้วก็อาจจะทำให้หมดสิ้นสกุลได้เช่นกัน แต่ก็ยังมีคนอีกบางกลุ่มนะครับที่เชื่อว่าที่ไหนที่หนึ่งที่ใต้ท้องสมุทรเนี่ยมันอาจจะยังมีเจ้าฉลามยักษ์ตัวนี้อยู่ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดกันยังไงก็คอมเมนต์มาไว้ได้ที่ด้านล่างเด้อหรือใครมี fan art นะครับก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย